ดูสินี่ นี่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  ดกมากเลย อุ้ย เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำ ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาปั่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอา เอาแต่น้ำมัน โอเค
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็จะมี ยาดีเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะมะขามป้อมนะครับมาดูมะขามป้อม เราก็จะเอามะขามป้อมเนี่ยเก็บมาแล้วก็มาปั่นนะครับ ปั่นเป็นน้ำประโยชน์มีวิตามินซีเยอะนะฮะแล้วก็ แก้พวกเจ็บคอแก้ไอแก้อะไรด้วย แล้วก็ใส่น้ำผึ้งสักหน่อยนะฮะจิบจิบเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นกินได้หรือจะใส่น้ำอุ่น สักแก้วหนึ่งกินก็ได้ นะครับ เป็นยาอายุวัฒนะ
ชิม อร่อยไหม
อร่อยใส่น้ำผึ้งสักหน่อยโอเค